ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะวิลกูดเด็กดีต้องมีนาทีสิย่ายนเด็กดีต้องมีนาทีสิาดกันหนึ่รักถือศาสนา,สร,า,านนสรักษาทนมัสาเชื่อพ่อแม่คู่อา่าน ชาวชา,วานิตั้มากวันไม่เกียรตไม่คร้าแปดดูจันทรออมประหยัดเก้าต้องสัสร์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากล้า,าหาญให้มอบกับการสมัยชาติพัฒนาสิทธิธรรมต้องให้เป็นประโยชน์รู้บาปุลคุณโทษสมบัติชาตจะรักษาแต่สมัยชาติ แม่ครูอาจารย์ที่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวานหาหยึดมันกนตัญญูหกเป็นผู้รู้รักการยานเจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญ เป็นประโยชน์รูปบารุงคุณโทษสมบัติชาต,ตองรักษา กดไลค์กดแชร์กด u ับส r คร e กันด้วยนะคะวีลกู๊ด